เร่เข้ามาจ้า วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรกระเพาะปลาทำเองแบบเครื่องเน้นๆเครื่องแน่นๆเลยค่ะ น้ำซุปอร่อยกลมกล่อมทำครั้งหนึ่งทานได้ทั้งซอยหม้อใหญ่มาก กระเพาะปลาเน้นๆกินคู่กับเส้นหมี่ไก่ฉีกไข่นกกระทาและอื่นๆอีกมากมาย โอ้โห ครบมากเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มจดสูตรกันเลยจ้า เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบค่ะนำกระเพาะปลาที่แช่น้ำแล้วมาหั่นค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นประมาณหนึ่งนิ้ว จากนั้นหั่นเห็ดหอมให้เป็นเส้น เล็กใหญ่ตามชอบได้เลยนะ ก่อนนำมาใช้ให้นำไปแช่น้ำสักสิบห้านาทีค่ะ เรียบร้อยก็พร้อมลงมือแล้วค่ะ เราจะเตรียมกระเพาะปลากันก่อน ตั้งหม้อตามด้วยน้ำเปล่า ใช้ไฟกลาง ตั้งให้น้ำเดือดเลยค่ะ จากนั้นใส่ขิงหั่นแว่น น้ำส้มสายชูห้าช้อนโต๊ะสองอย่างนี้จะช่วยลดคาวได้นะคะ ตามด้วยพระเอกของเราค่ะกระเพาะปลาที่หั่นไว้ แล้วก็กดให้กระเพาะปลาโดนน้ำทั่วกันค่ะ ตั้งให้เดือดประมาณยี่สิบนาที พอได้เวลาก็นำขึ้นมาพักไว้ก่อน ลุยกันต่อเลยค่ะ ตามด้วยน้ำที่เราใช้แช่เห็ดหอมค่ะ รากผักชี กระเทียม พริกไทยขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซุปก้อน แล้วก็ตามด้วยอกไก่ค่ะ น่องไก่หนึ่งกิโล ตั้งให้เดือดเพื่อให้ไก่สุกเลยนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วเราจะตักขึ้นมาจากน้ำซุปที่ต้มค่ะ เดียนจะแช่น้ำไว้เพื่อไม่ให้ไก่แห้งค่ะ นำไปพักไว้ก่อน หลังจากนั้นก็นำกระเพาะปลาที่ต้มไว้ลงไปในหม้อน้ำซุปเดิมเลยนะคะ ตามด้วยหน่อไม้หนึ่งถ้วย หั่นได้ตามใจชอบเลยค่ะ เห็ดหอมที่หั่นไว้ จากนั้นคนให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็น่องไก่ค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเจ็ดช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมแปดช้อนโต๊ะ เหล้าจีนสามช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นสองช้อนชา น้ำตาลทรายสี่ช้อนชา ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชา แล้วเราจะคนให้ส่วนผสมพอเข้ากันค่ะ ตามด้วยเลือดไก่ที่หั่นไว้ ไข่นกกระทาครึ่งโลเลยค่ะ คนเบาๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกรอบ เดียนจะเพิ่มความข้นด้วยแป้งมันละลายน้ำนะคะ อันนี้ค่อยๆเทลงไปค่ะ ใครชอบข้นมากข้นหน่อยก็ค่อยๆใส่ลงไปนะ ตั้งให้เดือดต่ออีกประมาณห้านาทีค่ะ เพื่อให้แป้งมันของเราสุก และน้ำซุปข้นหนืดขึ้นค่ะ ต่อด้วยอกไก่ที่ต้มไว้ นำไปฉีกให้เรียบร้อยนะคะ ตั้งให้เดือดต่อประมาณยี่สิบนาทีค่ะ เสร็จแล้วก็พร้อมทานแล้วค่ะกระเพาะปลาหม้อใหญ่ๆมาเสิร์ฟแล้วค่ะราดบนเส้นหมี่เครื่องแน่นๆกระเพาะปลานุ่มหนึบรสชาติกลมกล่อมค่ะสูตรนี้เอาไปทำขายได้เลยนะก่อนทานเพิ่มพริกไทยป่นเข้าไปคือดีมากหรือใครอยากแซ่บเพิ่มพริกป่นลงไปได้เลยจ้าแบบยั่วๆเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลยเจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ